สวัสดีค่ะ คุณเปรมนะคะ วันนี้คงแปลกใจคุณเปรมให้ดูอะไร อ๋อ พอดีเพิ่งจะมูฟมาอยู่บ้านใหม่ตรงนี้ ก็เลยต้องซื้อตู้เพิ่ม เพราะว่าเสื้อผ้ามันเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาดูวิธีการประกอบตู้ เนื่องจากว่าเผื่อวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้รู้ว่าพอซื้อมาแล้วเขาไม่มีบริการตัวเนี้ยเราจะประกอบกันยังไง หรือว่าเวลาเราจะรื้อเพื่อจะเอาโยกย้าย ลงไปแล้วมันขยับไม่ได้ต้องรื้ออะไรประเภทนี้นะคะ ก็ดูกันเพลินๆนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันซะก่อนนะคะ จะบอกว่าการประกอบของเขาค่อนข้างรวดเร็วมากเลยนะคะ ด้วยมืออาชีพ แล้วก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆ ซึ่งบางอย่างมันถูกซ่อนเอาไว้ หรือว่าบางอย่างที่เราเห็นมันอะไรวะ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นคำตอบทำให้ คุณเปรมบันทึกเอาไว้ เผื่อโอกาสหน้าจะต้องไปถูกลุยเอง หรือว่าทำเอง หรือต้องรื้อเองนะคะ ก็ ดูไว้เพลินๆว่าปัจจุบันเนี้ยก็มีเทคนิคแบบนี้แบบนี้นะคะ ในการเอามาใช้เผื่อบางคนจะได้ไอเดียและไปใช้ในการต่อยอดอย่างอื่นด้วยก็ได้ อ้อ ลืมบอกไป ออนไลน์นะคะ ถ้าซื้อของจากต่างประเทศเขาไม่ประกอบให้เราแน่นอน ฉะนั้นคุณจะต้องดูดีๆนะคะ ว่าเขาบินมาจาก จีนไหมหรือที่ไหน คุณต้องประกอบเองหาอะไรเอง บางสักบางอย่างที่ขาดหายไปนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวที่สองแล้วค่ะ ที่คุณเปรม อันตัวแรกเนี่ยคุณเปรมไม่เห็นก็ประกอบ ตอนนี้ก็ได้มาเห็นกันจะๆเลย ก็ดำเนินการประกอบไปสักครู่นึงเร็วทันใจไหมคะ เดี๋ยวเพียงไม่ถึงสิบนาที ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เป็นรูปตู้แล้วนะ ให้คุณเปรมประกอบเอง ท่าทางจะอีกยาว แล้วก็มีเครื่องอุปกรณ์เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า อันนี้ก็จะบอกกล่าวเล่าสิบว่าบางครั้งการประกอบเองมันต้องมีเครื่องมือนะคะ ถ้าจะไปซื้อแบบประเภท เอ่อ น็อกดาวน์ต่างๆค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ เฝ้าอยู่ในบ้าน แล้วก็มา มาอยู่ที่ใหม่ด้วย ก็มีเรื่องที่จะพูดว่า เออ คุณเปรมหายไปไหน ทำอะไรบ้าง ป้องกันการคิดถึงนะคะ แล้วก็อย่างน้อยก็มีสาระนิดหน่อยให้กับทางเพื่อนๆได้เห็นกันนะคะ ก็หลังจากนี้แล้ว ถ้าเกิดว่าปรับปรุงอะไรเข้ารูปเข้าร่างแล้ว อาจจะต้องดำเนินการ ทำขนมกันสักทีเนาะ แล้วก็การท่องเที่ยวกันสักที ประเทศเปิดไวๆหน่อยนะคะ คุณเปรมอยากเที่ยวแล้ว คุณเปรมเอามาเล่าเรื่องการประกอบตู้นะคะ ต่อไปก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับอาหาร อาหารตอนนี้ครัวก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอัน อาจจะไม่รอละ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ซื้อโต๊ะอีกสักตัวไปทำหน้าบ้านเพื่อให้มันมีแสงสว่าง ครัวอาจจะไม่สวย เพราะว่าเรายังทำอะไรไม่เสร็จ เดี๋ยวเพื่อนๆรออาหาร ที่ต้องการอยากรู้ คุณเปรมไม่ได้ทำสักที แล้วเกี่ยวกับปัญหาของโควิดด้วย ทำให้การเดินทางไปซื้อของค่อนข้างยาก อาจจะได้ของไม่ครบ ก็ไม่ได้ทำเสียทีนะคะ อย่าเพิ่งโกรธกัน อรอดูอย่างอื่นที่คุณเปรมสามารถมี เขาเรียกมีรายการเก็บเอาไว้ บันทึกเอาไว้ค่อนข้างเยอะออกมาให้ดูให้ชมกันไปก่อนนะคะ วันนี้คุณเปรมคงบ๊ายบายก่อนแล้วค่ะ เจอกันนะคะ เจอแมวญี่ปุ่น แมวสามตัวที่คุณเปรมเลี้ยงไว้ อาหารที่คุณเปรมหรือขนมที่คุณเปรมทำนะคะ แล้วก็การท่องเที่ยวในโอกาสต่างๆ ในที่ต่างๆ อาจจะไม่ปฏิปต่อ แต่ให้ดูบ้านเมืองว่า เออ เมืองไทยมีอะไรดีๆ ให้ดูอีกเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายแล้วค่ะ ไปกันจริงๆค่ะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมกันนะคะ กดแชร์ กดไลค์ให้กับคุณเปรมเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ตอนนี้การพัฒนาของเปรมเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ก็เป็นการฝึกอบฝึกปรือการทำงาน กับช่องนี้สำหรับในช่วงหนึ่งของการที่เราได้มาทำก็ติดตามผลงานกันไปยาวๆนะคะ ลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เปรมปวีร์ซังสองนะคะ และขอบคุณล่วงหน้าสำหรับการติดตามผลงานของคุณเปรมค่ะ สวัสดีค่ะ